ถั่วงอก ไก่ เอาไหม เอาไก่ไหม นี่มีไข่ดาวเต็มเลยนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวไข่กลับมาเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก่อน
ว่าเจ้าของไม่ได้เก็บ
ยัง เก็บไปเลยไหมพี่อาจจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นมาไกล พี่อาจเก็บไปเลยอย่างพี่เก่งบอกไหมจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นมา สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เรายังอยู่ที่ Lake Heaven Resort นะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปทานข้าวนะคะ ข้าวเช้าเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเช็คเอาท์เดินทางต่อไปที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องอาหารอีกทีหนึ่งนะคะ มื้อเช้าค่ะ ผัดถั่วงอก อ้าว เลอะเทอะผัดถั่วงอกผัดถั่วงอก อยากได้อันไหนก็ตักเอา นู่นอยู่อันแรก อันนี้
อันนี้คืออะไร
ผัดถั่วงอก อันนี้ผัดหมี่ซั่ว มีเส้นใหญ่จังเลย
นี่อะไร
หมี่ซั่ว ดูก่อนนะคะว่าเราจะตักอะไรใส่ด้วยกันได้อีก
ไส้กรอกหรือเปล่า
ไส้กรอกอยู่โซนนู้นหมดเลยลูก มีไก่ เอาไหม เอาไก่ไหม เป็นยำผักกาด เอาสักหน่อย กินกับข้าวต้มนะคะ ฝั่งนี้มีไข่ดาวเต็มเลยนะคะ จะได้ถึง แล้วเราก็จะมา ปรุง ไปโต๊ะ ไปโต๊ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ